ไปอยู่เอาค่อยๆสู้ โอ้โหไม่ต้องขนาดนั้นอันเนี้ย โอ้โหดูดิโอ้โห เอาเร็วๆเร็วๆตัวนิดเดียว
มึงสู้มาตลอดเพื่อนเอ๋ยมึงสู้ตลอดแต่ว่าชีวิต
ไหนโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มึงอยากได้ดีอย่างหวัง
ตาย เอาปิดเบรกหน่อยนึงปิดเบรกนิดนึง
แล้วมันก็พังทุกอย่างเฮงสวย
ไม่ใช่แล้วปิดนิดนึงอีกนิดนึง โอเค
งานก็โดนไล่ออกถูกเมียทิ้งนี้ไปไม่บอกโลกวันนี้ของมึงไม่สว
โอเคเอา มา ลังไว้ลังไว้อย่าให้เข้าเสา อย่าให้เข้าเสาเอามา
ย ต้นตระกูลไม่รวยมันก็คงต้องสวยกันบ้างเรื่องธรรมดา
มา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 ไม่เป็นไรมันไม่ไปเอองัดขึ้นเออ
เพื่อนเอ๋ยมึงสวยไม่ไหวไอ้เพื่อนเอ๋ยขอแค่มึงบอกกูกูเหมือนเคย
เอางัดอีก เออวันนี้งานเบางานเบา มาแล้ว มาแล้วเออ
กูก็เป็นเพื่อนมึง
ค่อยๆค่อยๆ
วันที่ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจ
อันนี้ นี่
กิน
ก็ไม่
นี่
ข้าวอยู่นะ
เป็นไรเพื่อนช่างหัวมัน
<laughs> เอาเลยละ
มึงนั่งรอตรงนั้น
มาป่ะขึ้นป่ะ
เดี๋ยวกูพาไปยอมใจ
ปลานิลป่ะ
วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริง
พ่อต้องการปลานิล ปลาอื่นพ่อไม่เอานะ
มึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใคร เป็นเพื่อนกันเขาเป็นกันจะตา
โอ้โหดูท่า เอามาโอ้โห
ย
มีอยู่ตรงนู้นนี่นี่
บักเสี่ยว
ค่อยๆค่อยๆเล่นไม่เป็นไร ค่อยๆเล่น มาแล้ว
กระโฮ
อะไรวะอะไรวะ ฮะ
กระโฮ
ไม่ใช่ยี่สกแน่นอน
หางสีส้ม
หลุดแน่นอนหลุดแน่นอน
เปิดเบรกนิดนึง โอเค
ชน
ค่อยๆลูกค่อยๆไม่ต้องเยอะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ พ่อบอกเอาปลานิลไม่ใช่เหรอ
มันได้มาเอง
อ๋อ อ่ะ
หนูเอาตัวขึ้นมา
ตัวขึ้นมาโชว์หน่อย
โดนโดนโดนมาแล้วโดนมาแล้ว
ไปงัดมางัดเข้ามาอีกเร็ว ไปอีกแล้วมั้ง วันนี้อุตส่าห์พามางานเบาแล้วนะ
ใช่
เปิดเบรกนิดนึงก็ได้ลูก
ไม่เปิดแล้ว
เปิดอ๋อ
เนี่ย
อุ้ยปลาอะไร เราหนีปลา
ปลาจีน
ปลาจีนเหรอ
เออ
อ้าวขึ้นมา แล้วนุ่มไปช้อนหน่อยตรงนู้นนุ่มช้อนหน่อย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น โอ้โหสบาย งานเบาวันนี้งานเบา เอาไหนขึ้นโชว์หน่อย บอกปูหนุ่มช้อนหน่อยโอ้โห มาแล้วครับ
ไม่ได้
ปลาอะไร
มานี่นี่มานี่มานี่
อ่ะปล่อยไปก่อนลูกปล่อยไปก่อนไม่เป็นไร เอาไป จง
อันนี้
ค่อยๆค่อยๆลูก
มันไอ้นี่เองนะหนูไม่ได้ล่านะ
ไป ปลามาเออ มาเข้ากระชันดิเข้ากระชัน โบโมโมโมเรียกมันดิ
จิ้มตาไม่ใช่อะไรหรอก
อีกที อีกที เบาๆลูกเบาๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ปล่อยปล่อยไม่รีบมันไม่รีบ
ลากเข้ามาลากเข้ามา
อ่ะ มามามา มันสู้อยู่
ไม่ไหวละ
เออแรงมันเยอะ
ตั้งคัน
ตั้งคันอ่ะเออน่ะ ขึ้นยังเอาลอยแล้ว ปิดเบรกเด็ปิดเบรกนิดนึง อุตส่าห์พามางานเบาแล้วนะวันเนี้ย อ่ะไปลากมาลากถอยมาหัวเข้าหัวเลยเข้ากระชัง เข้าเบา โอ้โหเป็นไงครับ
ได้แล้ว
ได้ปลาอะไร
ปลาจีนตัวใหญ่มากนั่นไง
เดี๋ยวมาดู
คนนี่ปลาจีนตัวใหญ่นี่ได้
หัวเชื้ออะไร
หัวเชื้อน้องปลายตกปลาเอง
ชูเข้ามาหน่อยชูป้าเข้ามาหน่อยดิ
ติดตามด้วยนะทุกคน
กลิ่นส้มนะทุกคนมีขายใน Shopee แล้วนะนี่ อย่าลื่นนะนี่ค่ะ
ทำไป
บ๊ายบาย